เคยอัด 100 ยูแค่ริ้วรอย ยิ้มไม่ธรรมชาติค่ะ ใครเจอบ้าง เพื่อนๆฉีดริ้วรอยกันกี่ยูนิตคะ ในคอมเมนต์นี้บอกว่า 100 ยู มีใครให้มากกว่านี้ไหม โดยทั่วไปอ่ะ อังไม่ได้ฉีดเฉพาะริ้วรอยนะ 100 ยู อาจจะเพราะว่าเคสที่อังเจอไม่ได้แบบริ้วรอยเยอะ แต่ว่าถึงริ้วรอยเยอะอ่ะ จริงๆก็อาจจะใช้ไม่ถึง 100 นะ แต่ก็แล้วแต่คนนั่นแหละ แต่เคสนี้ก็บอกนะว่าฉีดไป 100 ยู แต่ก็ยิ้มไม่ธรรมชาติ แล้วก็มีอาการยิ้มแข็งยิ้มเหมือนยิงฟันอยู่ประมาณ 4 เดือน ซึ่งผลจากการฉีดโบอ่ะ ถ้าเกิดว่าฉีดแล้วมันแข็งไปตึงไปมันสามารถหายได้เองนะคะ ก็ต้องรอระยะเวลานิดนึง อย่างเคสนี้ก็บอกว่ารอ 4 เดือน บางคนอาจจะเร็วกว่านั้นเนาะ ทีนี้มีเคล็ดลับค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราอ่ะชอบแบบธรรมชาติฉีดแล้วหน้าไม่ตึง หน้ายังแบบแสดงสีหน้าได้อยู่ เราสามารถแจ้งคุณหมอก่อนฉีดได้นะว่าเนี่ยขอฉีดลดริ้วรอยแต่ขอแบบธรรมชาตินะคะ เอาแบบไม่โป๊ะไม่แข็งยังแสดงสีหน้าได้อยู่ อังเชื่อว่าคุณหมอหลายๆท่านเนี่ยเขาก็จะรู้วิธีแหละที่จะทำให้ริ้วรอยดีขึ้น แต่ว่าหน้ายังเป็นธรรมชาติอยู่ ส่วนตัวอันนี้ความชอบส่วนตัวนะ อังชอบให้ฉีดแล้วแบบหน้าไม่แปลกอะแต่ใดๆก็คือถ้าเกิดว่าเราชอบความเป็นธรรมชาติสามารถแจ้งคุณหมอก่อนฉีดได้เลยค่ะ